ซอยนี่คือบ่ คือบ่แน่นปานใด ซอยนี่คนคือบ่แน่นปานใด
ยังมาแม่เดี๋ยวคะแนนจ้ะ
มันพันได้เด็ก
เนี่ยที่ขึ้นชื่อเจ้าเนี่ย เห็นมันมาคล้ายกัน
ครัวพรละไม ครัวพรละไมเป็นตาแซ่บอยู่ตัวล่ะ โอ้ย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  ข้าจะท้ายรถสิ ข้าจะท้ายรถสิยาวยาวด่างมัน ข้าจะเบิ่งของกิน
ก็เอาตัวเดียวเหรอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
เออด้านด้านนี้ซอยนี้บ่ บ่
แปลงน้ำเขาเปิดซอยแปลงน้ำ
บ่บ่บ่ซ้ำหลายคือวังหันวังหันมันสิเป็นลมตาย
ไอ้นั่นถนนเยาวราชอันนี้ถนนแปลงน้ำ
โอ้ อันรถกับเขามาหยังบุ แต่ว่าซอยวังหันรถใหญ่เขาบ่ได้เลยเนาะ
ไอ้นั่นถนนใหญ่
เห็นหยังก็อยากแต่ว่าผัดยามกินกินบ่ได้ ย่าง นี่ดิบ่แม่นแนวกินเฮาตินี่ ย่างสากตำบักหุ่งถือกินปลาร้าที่หอมห่วยเด้อ อันสไตล์มื้อนี้มันบ่แม่นสไตล์เฮาเด้ เพิ่นเพิ่นแอกถ่ายเฮาถ่ายอะ
Say hello video.
Welcome Thailand ว่าซั่นว่า
ใหญ่สุราษฎร์นะครับ เป็นเฟรอยเซ่ครับสวัสดีครับคนละตัวได้นะครับ
Enjoy enjoy welcome enjoy.
ไม่ติดเป็นไม้สัก
เอามันก็ซอยเลิกอยู่ตัวล่ะ
กุ้งมีปลา มีมีพรุ่งนี้ เนี่ยปลา
กุ้งเบิร์นชีส
อ่ะเอาสอง กี่ไม้ เอาสองไม้พอ โอเค ปกติปกติจะกินไอ้เนี่ย แซลมอนไงเราชอบกินแซลมอน ได้จำได้
มื้อนี้เพิ่นบ่มีมื้อนี้เพิ่นบ่มีบ่
วันนี้เพิ่นมีแตะกุ้ง
อ๋อ
เอาคนละไม้เนาะ
ไปกินอย่างอื่นจะเอาหลาย
อะ
จะเอาหลายเดี๋ยวไปพ่ออย่างอื่นแนวกินเฮา
ค่ะขอบคุณนะคะ แซลมอนอ่ะมันถูกด้วยอ่ะห้าสิบบาท ใช่ พรุ่งนี้ได้กินแน่นอน แต่ว่าเราจะมาแค่ศุกร์เสาร์ อ๋อแล้วตัวเองไปไหนที่มาก็ไม่ค่อยเจอ บางทีที่มาก็ไม่ค่อยเจอที่มาเร็วหรือเปล่าบางทีหกโมงกว่า
สปาเท้าด้วยปลา เอ้ยข้างในกันน้ำนวดแบบสปาสปาสปาเท้า แล้วก็ ความสุขของมนุษย์
นั่งได้นะ
<laughs> ความสุขของมนุษย์โลก จะไปนั่งได้ยังได้ รอนั่งได้นะมันจับนับกี่กระเดียมมันอ่ะ ปลาสปาเท้าพี่น้องให้มันจิกให้มันจิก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  โอ้ย
这这有点害怕的感觉。
吸吸鱼体质。
是啊，真的，怎么怎么全部吸到了？
不会不会痒吗？
啊？
会痒吗？
痒。
会痒。
应该是因为只有我一个人，别人还有点四只脚还分散了一下。
嗯。
พี่น้องนี่คนสะอ่อน คนสะอ่อนคน ของหลายแต่ว่า แพงเด้อพี่น้อง เดินเที่ยวเดินเที่ยวเดินเลาะเดินเลาะพี่น้อง เดินเที่ยวเดินเลาะ ต้องห่วงเรื่องคนน่ะโอ้สุดยอดอีหลีว่ะ